แป๊บนึงเขายังเสียบไมค์กันไม่เสร็จ
ยังไม่พร้อมเลย
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
เย็น
อย่าเล่นไม้นะลูกนะ
ครับ
ไปอ่ะ
โอเค เรียบร้อยนะคะ
ไป
โอเค งั้นเดี๋ยวให้พี่ๆลอง
ขออนุญาตเริ่มนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวพี่ลองสอบถามน้องได้เลยเกี่ยวกับงานวันนี้อะไรอย่างงี้ก็ได้ครับ
โอเค
ค่ะ
อ่ะ
ไป
ครับผมสองหนุ่ม
ครับผม
วันนี้มาร่วมงานแก๊ปฟู้ดครับเป็นไงบ้าง
ครับผมก็ดีใจครับก็ดีใจอย่างแรกเลยก็ดีใจที่เป็นพรีเซนเตอร์นะครับของ Grab Food นะครับผมแล้วก็มาร่วมงาน
อ่า
Grab Food นะครับ Mega Sale ประกาศศักดาคุ้มนะครับผมก็
ครับผม
ลดเยอะมากครับลดถึงวันที่ 22 ธันวาคมนี้นะครับใช้ตั้งแต่วันนี้เลยครับก็ไปเข้าตรงใช้โค้ดส่วนลดนะครับแล้วก็เขียนว่า
ใช่
Mega จะได้ลดถึง 90% เลยครับเยอะมากครับใช่
ใช่ครับ
แต่เขาก็มีรถตลอดอยู่แล้วด้วยเนาะร้านนี้ยิ่งจัดใหญ่เข้าไปอีกเลย
คือเรียกว่าอะไรอ่ะ Grab นี่มีโค้ดอยู่ตลอดอยู่แล้วแล้วก็ลดแบบเยอะมาตลอดอยู่แล้วแต่ว่ามันจะมาพิเศษช่วงนี้แหละครับจะเป็นช่วง mega sale ครับใช่แล้วก็ นี่แหละตามที่โค้ดพูดไปเลยก็ลดถึง 90%เลยครับ
เดี๋ยวพี่เจมส์โค้ชใช้บริการบ่อย
ทุกวันครับผม
โอ
บ่อยครับบ่อยบ่อย
้แฟนพันธุ์แท้เลย
เช้านี้ <laughs> ใช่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 
ชอบสั่งอะไรอะเป็นพิเศษอาหารที่แบบชอบสั่งแล้วแบบได้เร็วถึงใจ
คือก็สั่งแบบสั่งแทบทุกอย่างเลยใช่ครับตั้งแต่แบบว่าเครื่องดื่มยันแบบของกินของหวานเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามีครบทุกอย่างเลยให้เลือกสรรเลยครับ
อาหาร สั่งทุกอย่างเออ ของหวานเออ ครับผม
เดี๋ยวตอบโจทย์
ใช่
ใช่ครับผม
โอเควันนี้เป็นไงคะได้มาเจอแฟนๆเยอะแยะมากมายแล้วเจอพี่ไมกี้พี่มิลลีด้วย
ดีใจครับดีใจมากเลยครับก็ฝากเนื้อฝากตัวแฟนๆพี่มิลลินะครับแล้วก็พี่ไมกี้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาให้กำลังใจ พี่ไมกี้แล้วก็ให้กำลังใจพวกเราเยอะพี่มิลลิแล้วก็พวกเราเยอะมากเลยครับก็ขอบคุณมากกลางสยามเลยก็อาจจะร้อนนิดนึงแต่ว่าขอบคุณมากที่มาเชียร์กัน
อ่าใช่ครับ เออทุก คนมากันเยอะเลยอะไรเงี้ยแต่ผมเพิ่งรู้นะเอ้ย
ใช่
ผมเพิ่งรู้ว่าพี่ไมกี้เนี่ยอายุ21เอง
เพิ่งลืม
อ่าใช่
ใช่ใช่
เอออายุเท่าๆเราเลย
พี่เขาเรียนจบแล้ว
อะไรนะครับ
พี่เขาเรียนจบแล้ว
เก่ง
พี่เรียนจบผมก็เก่งไง
เออ แต่เราเนี่ยเพิ่งเริ่ม
เออเราเพิ่งเริ่ม
<laughs> เราเพิ่งเริ่มเราเพิ่งเริ่ม
ใช่คือวัยเดียวกัน <laughs> แต่ว่าก็เรียนจบหลัง
เคมีโดนเส้นไหมคะ
เคมีเออ
โดนเส้นมากผมชอบพี่ไมกี้นะด้วยความที่อายุแบบใกล้ๆกันด้วยเนาะ
โดนเส้นปะ
ใช่คือน่ารักมากเลยคือแบบว่า
หลังเวทีก็คุยอยู่
ใช่คือหลังเวทีคุยกันคุยแบบเต็มไปหมดเลยว่าเออผมก็ไม่รู้ไงว่าการแบบถ่ายละคร ที่ช่อง
ช่องสาม
ช่องสาม
สามเนี่ยเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยผมก็ถามเขาแบบเขาบอกว่าเนี่ยพี่อะเคยถ่ายแบบ7
ใช่ช่องหลากสี
วัน8 วันเลยอะไรอย่างเงี้ยเออก็เก่งเก่งเก่งนับถือมาก
อืมใช่ใช่ ช่องหลากสีน่ารัก
แล้ววันนี้มาเขาแบบกิจกรรมบนเวทีแบบเปียกเป็นไง
ใช่ช่องหลัก
โอ้เสียงแหบเลยดีเมื่อกี้ร้องเพลงได้อยู่เกือบร้องเพลง
คอแห้งเลยไหม
เออ
ไม่ไหวแล้ว
คือตะโกนไปฉ่ำ
เออเราได้แรปด้วย
ได้แรปด้วยไปกินลำไยน้ำลายอย่าย้อย
อะไรนะ
ไปกินอย่าย้อย
<laughs> น้ำยาอย่าย้อย เช้าฟาดปัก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 
ใช่
ครับ
จำที่สนุกสนุกวันหนึ่งเนาะ
ครับผม
ใช่ครับเออ
เดี๋ยวไปรักษาเสียงก่อน
ใช่ใช่
จะเดบิวต์เป็นแรปเปอร์ท่านหนึ่งไหมคะ
แรปเปอร์ท่านหนึ่งอะเดี๋ยว
จริงๆเพลงพวกเราก็มีแซมแซมแรปอยู่แล้วนะเออใช่ครับ
คือใช่มีแรป
เนี่ยลบยังอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้แรปสับเหมือนพี่มิลลิ
จากพี่บิลลี่ รักแล้วเว้ยเอ้ย
เออรักเหมือนกันนะเว้ยเออ
ครับผม
แต่วันนี้ได้ร้องเพลง Sorry กับพี่มิลลิกันแล้ว
เออ sorry ด้วยนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
โอ้โหใครจะไปคิดว่าชีวิตครั้งหนึ่งได้แบบว่า อยู่บนเวทีเดียวกับศิลปินระดับโคเชล่า
<laughs> นี่
โอ้โหคือเป็นเกียรติเป็นศรีต่อแบบว่า
วงปากการ์ตูน
วงตระกูลต่อเส้นเสียงของผมที่
เอาเส้นเสียง
เก็บไว้ร้องวันนี้โดยเฉพาะเลยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณพี่บิลลี่นะครับที่
อ่า
ให้พวกเราได้ไปร่วม featuring ด้วยครับ แต่ที่จริงอยากไป featuring กับพี่
ในอนาคต
ไมกี้ด้วยนะ
นี่ไมกี้เออ
แต่ว่าเสียดายคือเวลาไม่พอแล้ววันหลัง
ใช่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 
มีอะไรอยากแบบร้องเพลงกับพี่มิลลิอีกทีไหมเพลงไหนที่แบบให้เลือกได้
ชอบเพลง เนี่ยรักนะเว้ย
อ่า
คือมันสะใจไหมผมนั่งไอ้ยืนอยู่หลังเวทีแล้วฟังแล้วโอ้โหสะใจจริงๆ
อืม
ใช่
เออขอสักหน่อยลองสักหน่อยมาสักหน่อย
ลองได้ไหมโซโล่ตรงนี้ได้ไหมคะ
อ่ะลองกับเขาเหรอให้
เออ
อ๋อเนี่ยตรงนี้เนี่ย
เขาออกมา
มาเนี่ยตรง
ตรงนี้เนี่ย
<laughs>
อ๋อให้เขามาเลยเหรอ
เออไม่เราสองคนอ่ะ
ไม่เป็นไรอ๋อเรา
จริงๆผมชอบเนี่ยสุดปังอ่ะของมิลลิใช่ใช่ใช่อยากร้องเพลงนั้นอยู่ ครับผม
อ่ะฝากกิจกรรมวันนี้ก่อนละกัน
ครับผม
งานวันนี้ยังไงบ้าง
ครับก็ฝากกิจไก่
กิจการ
อ๋อกิจกรรม
กิจกรรมด้วยกิจการ
ได้แล้ว
<laughs> ครับฝากกิจกรรมยังไงครับ
ครับฝากกิจกรรมวันนี้ด้วยนะครับผมก็เป็น
ครับ
Grab Food นะครับใส่โค้ดเมกะ
ครับ
ลดสูงสุดนะครับ 90% ไม่มีขั้นต่ำนะครับผมกับงาน
90% โอ้โห
Grab Food นะครับ Mega Sale ประกาศศักดาลดใหญ่ใส่สุดแน่
ประกาศรถใหญ่สุดสุด <laughs> ใช่ใช่ใช่ครับผม
อ่ะฝากมาทางงานของเราสองคนมา
ดีนะอ่านตรงนั้นจบ
เด็ดงานของเรา
อัปเดตงานของเราสองคนหน่อย
อะไรครับ
ที่เขาเปิดตัวรักแห่งสยาม The Musical มา
อ๋อขอบคุณสำหรับ
อ่า
เรามีโอกาสไหม
โอกาสนะครับผมก็
ยังยัง
ของเรา
ยัง
เอ๊ะ
ยังยังไม่ประกาศเนาะ
หรอ เออ
ไม่หลายคนก็ลุ้นว่าแบบอยากให้เป็นเราทั้งสองคนอะไรอย่างงี้
เออใช้ใจเรา
อ๋อคือผมอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันบอกตามตรงคือไม่รู้ว่านักแสดงเป็นใครด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามีโอกาสผมก็ถ้าเปิด cast นะผมก็อยากลองไป cast ดูฮะแต่ว่าไม่รู้จะมีเวลาซ้อมหรือเปล่านะ
พี่เจมส์สายตามีเล่ห์ในอ่ะสายตาเรามีอะไร
พี่เจมส์สายตา สายตาเรามี
ผมยิ้มเฉยๆดูนะ
คุณจะมีพิราบสิ
อะไรฮะ
เออตอนนี้ถูกจับตามองนะทุกการกระทำ
เอาจริงเหรอ
อ๋อเหรอ
ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม
ครับ
ก็ช่วงไหนเห็นผมร้องเพลงแบบโอ้
เออ
ก็รู้เลยว่าผมได้เล่นแล้วอะไร
รักแห่งสยามไม่มีเพลงนี้โอ้โหอะไร
อ๋อเหรอ ไอโอเปร่าละครเวที
อ๋อโอเคโอเค
ทันกันหรือเปล่า
อะไรครับ
เกิดทันไหมรักแห่งสยาม
เออแม่ผมเคยเปิดให้ผมดูตอนเด็กๆอยู่นะ
อุ้ย พี่วัยรุ่นเลยนะ
อะไร
ก็รุ่นพี่เนี่ยรุ่นพี่อะครับ
ตอนนั้น เออ
ใช่ไหมรุ่นพี่ใช่ไหม
ใช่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  รอติดตามครับว่าจะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวน่าจะมีประกาศมา
อืม
ครับผม
ถ้ามีโอกาสก็คืออยากลอง
อะไรครับ
ถ้ามีโอกาสก็คืออยากจะลองไปในเวแบบละครเวทีบ้างอะไรบ้าง
อยาก
ใช่ ใช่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 
คือคนจะดูไหมอะถ้าเราสมมติว่าเราเล่นอ่ะ
เออเราเล่นมันจะดูไหม
เออ
เขาจองตั๋วนะเออจองตั๋วข้ามปีเลยนะ
คนจะดูไหม เออถ้าสมมติว่าคนอยากดูก็เรียกร้องมาได้ครับ
<laughs> แต่เล่นเล่นรอบเดียวพอ
พี่ถาจะใจอ่อนให้เล่น
เออ
อีกเรื่องหนึ่งเพลงลบยังเมื่อวานได้รางวัล
ลบยัง
อ่าใช่ครับ เป็นรางวัลของ Y
ฮะ อ๋อ
Award ใช่ไหมของ
Y Award
Nine Entertain
คิดว่า
Y Entertain Award ครับ
เอา Y Entertain Award ใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ใช่
ใช่ก็ดีใจ
ดีใจ
ดีใจไหมคุณ
เป็นเพลงคู่
เออเพลงคู่เพลงคู่เพลงคู่ใช่ดีใจครับดีใจแล้วก็เป็นเกียรติเป็นศรีของวงตระกูลผมเหมือนกันครับ <laughs> ที่ได้รับรางวัลนี้ครับก็เป็นรางวัลที่
เอาไปให้แม่หนิง
เอาไปให้แม่หนิงกับแม่ปุ๋ยมา
เออ
เออใช่ก็ดีใจมากๆครับเพราะว่าก็ตั้งใจทำทุกเพลงแหละว่าให้แต่ละเพลงออกมาดีแล้วก็ออกมาเป็นยังไงก็ขอบคุณทีมเบื้องหลังด้วยที่แต่งเพลงนี้ขอบคุณซีรีส์ด้วยครับ
มันหลังเพลงมันจะ mass มากขึ้นเรื่อยๆเนาะ
16 ล้านแล้วค่ะ เออแมทใช่
หวังว่าครับ
สำหรับเพลงลบยังนะคะ
ก็ใช่ก็เห็นคนเต้นกันเยอะ
ใช่
<coughs> ใช่ใช่ใช่
16 ล้านแล้วนะ
คือผมอ่ะผมไปส่องมาล่าสุด
อ่าของ
เพลงลบยังเพราะว่าได้รางวัลปุ๊บเฮ้ยผมไปส่องเทรนด์ดีกว่า
มันเป็นยังไง
ว่าเนี่ยใครเนี่ยได้แบบว่าคนกดไลค์เยอะสุด ผมก็คิดว่าเฮ้ย
น่าจะเป็นเราแน่
เราเป็นเจ้าของเพลงแล้วคนกดไลค์เยอะที่สุดแน่นอน
ๆสรุป สรุปใคร
สรุปเป็นพี่มาเบล
มาเบล
เอา
คือเขาไม่ต้องยืนเต้นอะไรพวกเราให้เหนื่อยเลยเขาแค่นั่งเต้นแล้วก็ทำท่าหน้าสวยๆ
เขาแค่ลิปซิงค์ น่ารักอยู่แล้ว
ก็เต้นจุ๊บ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 โอ้โหคนดูเยอะมาก แต่ขอบคุณพี่มาเบลเหมือนกัน
เออ ใช่ขอบคุณครับ
ใช่ที่ทำให้เพลงเรามีคนฟังเยอะขึ้น
ใช่ใช่ใช่ครับขอบคุณครับ
อย่างล่าสุดที่จำเขาเอาไปร้องในคอนเสิร์ตนะ
เออพี่กัฟเอาไปร้องใน
อ่
ปกติเขาจะเป็นแบบ
คอนเสิร์ต
า
พี่ๆน้องๆ
อ๋อพี่เห็นอยู่
อ๋อพี่กัฟกับพี่หลิงพี่ออมใช่ไหม
พี่กัฟกับหลิงออมใช่
ใช่ใช่เห็นอยู่เห็นอยู่ครับ
เกลียดเป็นสีต่อ
ต่อวงตระกูลอีกแล้วเหรอ
เออใช่
<laughs> ครับก็ดีใจดีใจดีใจที่คนเอาไปร้องกันครับก็ นั่นแหละขอบคุณมากครับ
เอาไปร้องกันเยอะๆครับผม
ครับ
ค่าลิขสิทธิ์ไม่น่าแพงมากเนอะ
ไม่แพงหรอกเดี๋ยวจ่ายให้
เออใช่
ฟรีได้ไหม
ร้องฟรีได้ไหม
ร้องฟรีได้ไหมถามพี่ถาดู
ถามพี่ถาดีกว่าไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ว่าถ้าสมมติว่าผมเต็มใจอะผมอยากให้ร้องอยู่แล้วให้ฟรีได้ผมให้ไปแล้วอะไร
เออใช่ เออ
เพราะเพลงมัน
ลองซื้อดูลองซื้อลิขสิทธิ์
ซื้อลิขสิทธิ์เหรอ
เออจากพี่ถา
เดี๋ยวจะหมดตัวเลย
<laughs>
แต่แฟนๆเขาเรียกร้องนะว่าอยากดู full version จาก
เออ
ไม่ดูแล้ว
full version
เป็นแบบ full version ที่เป็น
ใช่ลบยังที่เป็นมี
ก็ลองไปเมื่อกี้ก็
เต้น ไม่แบบที่เป็นแบบ
ไม่เมื่อกี้คุณร้องอย่างเดียวไง
จริงจังเลยทั้งร้องและเต้นเมื่อกี้
อ๋อ dance performance
ใช่
ใช่
โอ
อ๋อ้เขาทำมาแค่ท่าเต้นท่อนฮุกอะสิ
ใช่
เราไปสร้างเพิ่มไงเราไปสร้างเพิ่มได้
สร้างเพิ่มใช่ไหมอ่ะก็มีโอกาสลุ้น
รอดูรอดูรอดูยังไม่แน่ใจครับแต่
ใช่ รอดูก่อนว่าเพลงมันจะเอาไปยัง
เออ
ยังยัง
กว่าจะมีท่าเต้นเต็ม
เออ
พาราลิมปิกนี้เหรอ
มีไหมมีได้
เฮ้ย
สตาร์ลิมปิกเหรอสตาร์ลิมปิกเขาเล่นกีฬากันใครเขาโชว์
เอ้ยเขามีคอนเสิร์ตด้วยไง
เอาเขาประกาศแล้วเหรอ
อ้าวประกาศแล้วสิ
อ๋อครับ ใช่ใช่ ก็อาจจะครับผม
เออ อ่ะแล้วไงตอนนั้นปิกเราเตรียมตัวถึงไงครับ นักบอลทั้งสองได้ซ้อมบ้างหรือยังเอ่ย
คือแค่ร้องเพลงเมื่อกี้ก็เหงื่อแตกก็เหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าปีนี้ผมอาจจะแบบว่า
เหนื่อยแล้ว
ไม่ได้เหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วยังฟิตยังปึงอยู่อะ
โอ้ผ่านแค่ปีเดียวอะโธ่
ไม่คือรู้สึกว่ามันแบบว่าน้ำหนักมันเยอะแล้วอะ กินเยอะ
ฮะ
ไม่เขาหนักกล้าม
เออเราก็เข้าฟิตเนสตลอดนะมัมหมี่ผมขอมีกล้ามได้ไหมอ้าวยังไงครับ
หนักกล้ามเนี่ยคนเนี้ย
<laughs>
นี่วันนี้ยังบ่นตอนเช้ายังบ่นปวดหลังอยู่เลย
อ่า
เออปวดหลัง
เออไป deadlift มา
ไม่ใช่ว่าช่วงนี้เพชรล่ามทองอยู่หรอ
ฮะไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีมีแต่โฟร์
เดี๋ยวสตาร์ลิมปิกเขามีประกาศแบบยก weight แข่งยก weight
อ่า
มีโฟร์มีพี่จอร์ดวีอาร์มี
โอ้ยอย่าเลยอย่าไปกับผมไปแข่งเลย
เจมีไนน์เห็นกล้ามเขาถ่ายลงล่าสุดแล้วเป็นไงบ้าง
เขาถ่ายลงเหรอ
ใช่
เป็นเขา
กล้ามเขาอะตอน
กล้ามเขาอะ
ตอนไหนอ่ะ เมื่อเช้าเหรอ
ไม่ได้ถ่ายเลย
อ๋อไม่รู้
ถ่าย
<laughs> อ๋อที่นี่ไงที่ไปไอบาร์เปล่า
อ๋อ
เอ อ เออก็ดี
ไม่คือมันคือไม่ใช่ไม่ได้จะโชว์กล้ามซะหน่อยอันนั้นน่ะคือมัน
ไม่แล้วคือไป
ไปโชว์ แต่อยาก
ไอบาร์อย่างหล่อเลยแบบโชว์กล้ามเรียบร้อยแต่ว่าในถังน้ำมีเป็ด <laughs> โอ้โหอยากวิวเออ
เป็ดเหรอ คุณอยากเป็นเป็ดในถังน้ำอ่ะ
ไม่กราบเลย ครับผม
อย่างพี่เจมส์ก็ไปตีแบดกับพี่เตเป็นยังไงบ้างคะคุณพ่อของเรา
อ๋อคุณพ่อผมขาพลิกเหมือนผมไปแล้ว คุณพ่อผมสงสารคุณพ่อมากเลยแต่ว่าเรียกว่าอะไรคุณพ่อใช้เรียกว่าอะไรอ่ะ
คุณพ่อ
คุณพ่อเขาบอกว่าเขา เรียกว่าอะไรเตรียมตัวมาตีแบดโดยการซื้อไม้แบดมา3 อันแต่ว่าถุงเท้ายังขาดอยู่เลยผมก็เลยแซวไปแล้วก็ตีตีไปตีมาพี่เตขาพลิกก็เป็น feel เหมือนผมนี่แหละใช่แต่ว่าเป็นข้างขวาครับก็ขอให้พี่เตหายไวๆนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาตีแบดกันอีกนะจ๊ะพ่อจ๋า
กับเดี๋ยวขอคำถามสุดท้ายนะครับพอดีเดี๋ยวน้องต้องไปแล้วครับผม
เราต้องไปโรงพยาบาลแล้วครับเราจะไปโรงพยาบาล เราจะเป็นลม หยอกหยอก
ฝากเลยก็ได้ครับฝากเลยก็ได้ครับฝาก
ครับผมก็ฝากGrab Food ด้วยนะครับก็เป็นดีลเด็ดแห่งปีนะครับก็เป็นเรียกว่าอะไร Hot Deal Hot Deal ก็อยากให้ทุกคนลองไปใช้โค้ดกันดูนะครับโค้ดมีชื่อว่าเมกานะครับผมลดถึง 90% เลยนะครับผม
ก็ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับถึงวันที่ 22 ธันวาคมนะครับสำหรับใครที่อยากสั่งอะไรมาแบบเลี้ยงฉลองสิ้นปีก็สามารถไปใช้โค้ดส่วนลดได้นะครับ
ใช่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 
ที่ Grab Food นะครับ
ใช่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 
อะไรนะครับ
สั่งอะไรดี
สั่งอะไรกินก็ได้นะครับ
สั่งอะไรให้ถูกว่า
บอนชอนก็ดีนะ บอนชอนนี่เลิศเลย
เออ
บอนชอนนี่เลิศเลย
ได้บอชอนใน Grab Food ก็มีครับผม
ใช่จ้ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ แต่ insert ก่อนค่ะ insert ก่อนเดี๋ยวครับนะคะ
ครับ
วบ
กลางกลาง
เจมีไนน์โฟร์ทตรงนี้ลูกกล้องล่างนะโอเค กล้องนี้นะคะ
เจมีไนน์กล้องนี้จ้า
ต่อด้วยกล้องนี้หน่อยค่ะ เจมโฟร์ทกล้องนี้นะกล้องนี้นะคะ นายโฟร์ทกล้องนี้นะคะ
เสร็จแล้วขอกล้องข้างล่างนี้หน่อยค่ะ เจมส์คะขอเกมข้างล่างหน่อยค่ะ1 2 3ครับ
ครับพี่
กับพี่
เจมีไนน์โฟร์ทครับขอกล้องนี้นะคะ
ครับผม
นี้นะคะโฟร์ทโฟร์ทครับ
ครับผม
ครับ1 2 3
ขาด
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
หอมนะเนี่ยอันเนี้ย
พี่โพสครับ ยังไงอ่ะ
เจมโฟร์ทครับขอฝั่งนี้หน่อยครับ น้องโฟร์ทครับ
โอ้ของมัมมี่
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะพี่เจมส์